สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เอสเบสโซ่ นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เจ้าร้อยยี่สิบห้าตัวหัวเถิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันดีกว่าเนาะ ว่าคันนี้เป็นอะไรมานะครับ ก็ วันนี้นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าครับของลูกค้านะครับ ก็ มาหาผมนะครับก็บอกว่าไอ้พี่พี่เวลาเบรกอ่ะ ไฟมันมันหาย ไฟหน้ารถเนี่ย มันหายเบรกเหยียบเบรกตีนก็เป็นเหยียบเบรกหน้าก็เป็นนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นที่อะไรนะครับ ตามรถให้หน่อยเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ไฟแตก โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ติดไฟนะฮะ นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเวลาเบรกเนี่ยผมกด ผมกดเบรกหน้าปุ๊บเนี่ย ไฟมันหายเห็นไหมครับ ไฟมันหายนะฮะแล้วก็ ผมกดเบรกท้าย นะครับ กดเบรกท้ายไฟก็หายนะครับ นี่นะฮะ ก็พอดี นี่นะครับ ผมแกะไฟท้ายออกมาดูนะครับ เป็นเป็นหลอด LED นะฮะสาเหตุเกิดเกิดจากหลอด LED ล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ทำไมทำไมถึงเกิดจากหลอด LED ล่ะครับ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ เพื่อนลองดูนะผมถอดแล้วนะ อันนี้หลอดเดิมนะครับ เพื่อนๆเห็นติ่งตรงนี้ไหมเอ่ยนี่ ติ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะฮะ ติ่งไม่เหมือนกันนะ แล้วเราเดี๋ยวเรามาหลอดใส่ใส่ใส่หลอดเดิมกัน อันนี้คือหลอดเดิมนะครับอย่าเบรกตีนนะครับ ติดปกตินะครับ นี่นะฮะ อันนี้เบรกมือครับ เบรกมือก็ปกตินะครับ ไฟไม่หายนะฮะ นี่ ไฟไม่หายนะครับอันนี้เบรกมือนะครับ นี่ เบรกมือ นี่เบรกตีน ไฟไม่ตกเหมือนเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เราใส่หลอด LED เข้าไป นะครับดูไฟครับดูไฟหน้า ไฟตกไหมครับ นี่เบรกหน้า นะครับเบรกหน้าก็ตกนะครับ สรุปเลยง่ายๆนะครับ ที่ไฟตกแบบนี้นะฮะ เกิดจากอ่า หลอด LED นะครับ ผมก็ หาตลอดหาตั้งแต่ผมรื้อตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าเลยตั้งแต่หน้าขั้วไฟ สายไฟ สายนี่ผมไล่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 หมดเลยนะครับไอ้เจ้าของรถมันไม่บอกว่าใส่หลอด LED มานะฮะเนี่ย ผมไปแกะไฟท้ายมาก็เลยเห็นว่าเป็นหลอด LED ก็โอเค พอเห็นปุ๊บรู้เลยแล้วครับ ก็โอเควันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเผื่อได้ความรู้ดีๆนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เอเบโซลาไปแล้วครับสวัสดีครับ